ปล่อยให้มันตั้งด้วยตัวเองไปแบบนี้เลย Very good เพื่อนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะเพื่อน แค่นี้เราก็ใช้ RS4 mini เพื่อใช้ทำงานคนเดียวได้สบายๆเลย ด้วยเอาหัวกับขาติดกันไม่มีตัว แบบนี้เลยครับ และนี่คือความสูงสูงสุดที่มันทำได้ นี่คือขาตั้ง YC Onion PINETA Pro มันคือขาตั้ง monopod แต่มันไม่ใช่ขาตั้ง monopod ธรรมดา มันเป็นขาตั้ง monopod ที่มีประโยชน์สุดๆ adapt ใช้กับงานได้หลากหลายความสามารถของมันเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ สมมติว่าคุณตั้งแบบนี้ คุณกดไกคุณยกขึ้นแล้วคุณปล่อยไกมันจะล็อกทันที นี่คือความรวดเร็วความเจ๋งของมัน ถ้าคุณอยากจะย่อ คุณกดไกย่อปล่อยมันจะล็อกอย่างนี้ทันที นี่คือฟีเจอร์หลักของมันครับ แต่ประเด็นคือมันไม่แค่นั้น มันทำอะไรได้เยอะกว่านั้นมาก เราไปทีละส่วนเลยแล้วกัน ซึ่งในคลิปนี้จะแบ่ง part ออกเป็นทั้งหมด 2 part part ที่ 1 ฟีเจอร์มันทำอะไรได้บ้าง แบบซื่อๆ part ที่ 2 ฟีเจอร์เหล่านั้นของมันเนี่ยเอาไป adapt ใช้กับงานอะไรได้บ้าง ใน part ที่ 2 มันจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นเกี่ยวข้องด้วย ที่เกี่ยวเยอะสุดๆเลยก็คือ Ulanzi UKA เป็น plate Quick Release เวลาใช้งานกดปุ่มนี้ยกออกติดเข้าไปวาง กดล็อก นี่คือตัว Ulanzi UKA Quick Release ซึ่งตัว Ulanzi UKA จะเข้าไปอยู่ในการ adapt ใช้งานใน part ที่ 2 ของวิดีโอนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม part แรก ฟีเจอร์และความสามารถต่างๆของ YC Onion PINETA Pro ตัว body ของมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ถักทอลายเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งทำให้ตัว body pure ๆของมันเนี่ยมีน้ำหนักเบาและแข็งแรงทนทาน ตรงส่วนที่เป็นมือจับเป็นคล้ายๆยางแบบนี้นะครับหนึบมือใช้ได้ work มากๆ feeling การจับ very good ตัวไกที่ใช้ในการปรับความสูง กดปล่อย กดปล่อย ตัวไกตัวนี้กดง่ายและรวดเร็วมาก ที่ตรงข้างๆตรงนี้นะครับ จะมีตัวขันสกรู1ส่วน4นิ้ว จะมีทั้งสองข้างเลย แบบนี้ครับ คุณสามารถติด Magic Arm เข้าไปตรงนี้ได้ และเขาจะมีตัว Safety Lock ตรงนี้ กรณีที่คุณไม่อยากจะเผลอไปบีบไกแล้วมันปรับเปลี่ยน คุณสามารถล็อกได้ หลังจากนั้นคุณจะกดไกเนี่ย มันจะกดไม่ลง เอาออกกดขึ้นกดลงได้ ตัวขาตั้งตัวนี้สามารถจะแยกออกเป็นส่วนๆได้ครับ และแต่ละส่วนสามารถจะแยกการทำงานได้ ใช้ประโยชน์กันคนละแบบ ส่วนที่ 1 หัววิดีโอ สามารถแยกออกมาได้ด้วยการขันออกมาอย่างนี้ อันนี้คือส่วนแรก ซึ่งตัวหัววิดีโอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมี detail อะไร เก็บไปก่อน เราจะมาแยกส่วนกัน ส่วนที่ 2 คือตัว plate ตัวนี้สามารถจะรองรับเกลียว1ส่วน4นิ้ว และเกลียวใหญ่แบบนี้ได้ ตัวนี้ก็ออกได้ด้วยการบีบ 2 ข้างแบบนี้ปุ๊บแล้วยกออกเป็น Quick Release ถ้าจะติดกับวางกลับเข้าไปกดเป็น Quick Release แต่ถ้ากลัวว่าจะไปเผลอบีบเผลอดึงออกหลุด ซึ่งมันก็คงยากเต็มที คุณสามารถที่จะล็อกตรงนี้ได้ครับ ด้วยการบิดไปทางนี้ คุณจะบีบแล้วบีบไม่ลงก็เลยดึงไม่ได้ กดล็อก บีบดึงออกได้ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือส่วนที่ 2 นะเอาออกได้นะ ส่วนที่ 3 ก็คือตัวขา tripod ตัวนี้ ซึ่งเรามาดูขา tripod ก่อนที่จะถอดมันออก ขา tripod สามารถจะเปิดออกมากางได้กว้างแบบนี้เลย และเวลาที่คุณวางบนพื้น มันจะสามารถตั้งด้วยตัวมันเองได้เลย แล้วมันมีฟีเจอร์หนึ่งด้วยนะ ก็คือไอ้ตรงนี้คุณเหยียบเข้าไปทีหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ แล้วคราวนี้มันจะเป็นการปลดล็อกความสามารถของหัวบอลที่มันหมุนแบบนี้ได้อ่ะมันเอียงได้ขนาดนี้ครับทุกคนให้ดูก่อนเลย นี่คือความสามารถในการเอียงของมันนะฮะ มันใช้ประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอน adapt ใช้ให้รู้ก่อนว่ามันทำแบบนี้ได้ หมุนได้ด้วย แต่การหมุนไม่เกี่ยวกับการปลดล็อกตรงนี้นะ ปลดล็อกตรงนี้ทำให้มันสามารถโน้มไปขวา โน้มไปซ้าย โน้มไปข้างหน้า โน้มไปข้างหลังได้ แต่อันนี้ผมให้ดูก่อนว่ามันครอบคลุมองศาขนาดนี้อ่ะแล้วถ้าคุณจะเอากลับมาที่เดิม คุณกดหนึ่งที แล้วก็กลับมาปุ๊บคราวนี้มันจะล็อกอยู่กับที่ ล็อกอยู่กับที่มันก็จะทำได้แค่หมุน360องศาแบบนี้นะครับ โดยปกติวิธีการใช้งานก็คือเอาเท้าเหยียบจึ๊บคราวนี้หมุน แล้วพอจะให้มันหยุดหมุน สมมติว่าเราเอียงแบบนี้จะให้มันกลับมาที่เดิมเหยียบหนึ่งที แล้วก็เอียงกลับมามันจะเข้าที่ และนอกจากนั้นตัวขา tripod เนี่ยมันยังสามารถที่จะกางแคบได้ แบบนี้ ตั้งแบบนี้กางแคบแบบนี้ครับมันเป็นลักษณะของการลดพื้นที่ในการวางลง แล้วก็ทำให้ขามันสูงขึ้นด้วย ซึ่งเดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับการ adapt ใช้ตอนหลัง แต่เอาให้รู้ว่ามันสามารถทำได้แบบนี้ และที่ด้านล่างของมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางทั้งอันเลย แล้วก็เหนียวหนึบแน่น ออกแบบมาให้หน้าตัดพอดีกับพื้น สมมติว่าคุณวางแบบนี้ หน้าตัดอันล่างเนี่ยมันจะพอดีกับองศาที่มันรับกับพื้นเลยนะครับ เวลาที่เราวางเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะพอดีเลยสำหรับการตั้งแบบนี้ ส่วนการตั้งแบบกางขากว้างสุดหน้าตัดของมันเนี่ยก็จะพอดีอีกเช่นกัน ก็คือจะใช้หน้าตัดตรงนี้ในการยึดอยู่กับพื้น มันก็จะเหนียวเหนียวเลยใช้ได้เลยนะฮะ very good เลยครับอันนี้ และเวลาพับเก็บคุณก็กดลงนิดนึง กดอันนี้แล้วก็ยกขึ้น กดลงนิดนึง กดตรงนี้ยกขึ้น กดลงนิดนึง กดอันนี้ยกขึ้นเป็นแบบนี้ และที่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นยางแบบนี้นะครับเขาเอาไว้สำหรับการเป็น original monopod เลยนะฮะ เวลาที่คุณตั้งลงไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบ monopod ดั้งเดิมอะเอาไว้ประคองอย่างเดียว คุณจะเอียงไปเอียงมาอะไรยังไงก็สุดแท้แต่คุณเถอะเพราะมันเป็นยางที่โค้งๆมีความแข็งแต่หนึบ และคราวนี้ผมจะถอดไอ้ตัวขา tripod ตัวนี้ออกด้วยการบีบปุ๊บถอดออกมาแล้ว คราวนี้ไอ้ก้านเนี่ยก็จะเหลือแค่ก้านเดียวกระเทียมลีบหดสั้นสุดก็จะเท่านี้ ยืดสุด ก็จะสูงเท่านี้ แต่ว่าคุณก็คงสงสัยพี่ แล้วเฉพาะแค่ก้านเนี่ยมันจะใช้งานได้หรอใช้ไม่ได้ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ถอดออกมาให้คุณดู นั่นคือตัวยางอันนี้ครับ มันถอดได้ครับขันออกมาอย่างนี้ ออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ของทั้งหมดที่ถอดออกมาอยู่ตรงนี้แหละ ตัวแรกก็คือหัววิดีโอ ตัวถัดไปก็คือตัวเบ้าที่รับหัววิดีโอ ที่สามารถขันเข้าสกรู1/4 นิ้ว หรือว่าสกรูตัวใหญ่ตัวนี้ได้ ตัวถัดไปก็คือตัวขา tripod ตรงนี้นะฮะ และตัวถัดไปที่ถอดออกจากขา tripod ก็คือตัวจุกยางตัวนี้ และตัวสุดท้ายที่เพื่อนๆเลิกคบกันไปแล้ว ก็เหลือมันอยู่คนเดียวก็คือตัวขาคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้ก็จะเป็นตัวมันเพียวๆเลย ที่สามารถจะกดตรงนี้ได้ แล้วก็ยืดออกมา แบบนี้หดกลับ เราจะมาเริ่มประกอบกันอย่างแรกเฉพาะแค่ขาใช้งานยังไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณติดไอ้จุกยางตัวนี้เข้าไป มันจะเป็นขา monopod ที่ใช้งานได้ คุณก็แค่ขันจุกยางตัวนี้เข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้มันก็เป็นขา monopod แบบ monopod จริง ๆ แบบนี้วางลงไปแล้วก็ใช้ได้เลย แต่คุณจะติดกล้องเข้าไปยังไง คุณใช้ตัวนี้ได้ ตัว plate ที่ support สกรู1/4 นิ้ว คุณก็กดเข้าไป แล้วคุณก็ขันกล้องเข้าไป แบบซื่อๆทำหน้าที่เป็น monopod แท้ๆปึ๊บเรียบร้อยครับ คุณก็จะได้ขา monopod แท้ๆมาหนึ่งขา หดสั้น ได้ ปรับความสูงได้อย่างรวดเร็ว อันนี้คือ original ขา monopod คุณอาจจะไปใช้กับเลนส์ยาวๆ ก็ได้ ซึ่งมันทำให้ขาตั้ง YC Onion ตัวนี้มันกระทัดรัดที่สุดก็คือ solution นี้ที่เป็น original monopod เดี๋ยวเรามาประกอบร่างอีกแบบหนึ่ง คือการประกอบร่างโดยเอาไอ้จุกอันนี้ออก แล้วก็เอาขาตั้ง tripod ตัวนี้มาใช้งานเพื่อให้มันเป็น monopod ที่ทำอะไรได้มากขึ้น แต่ด้วยความที่มันไม่มีที่เก็บจุกผมก็จะเอาไอ้จุกเนี่ยขันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าจุกมันไม่ได้เป็นภาระอะไรขันกลับไปแบบนี้ แล้วผมก็จะเสียบขาตัวนี้เข้าไปก็จะเป็น Quick Release เหมือนกัน มันก็จะกลายเป็นขา monopod ที่หมุน 360 องศาได้แบบนี้ นุ่มๆ แล้วก็โยกได้ โยกงี้ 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 หยุดโยก กับที่จะติดกล้องเข้าไป ผมก็ adapt แบบนี้ อ่ะ มีแค่นี้ เอาแค่นี้พอขันกล้องเข้าไปคราวนี้ เป็นขา monopod ที่ตั้งได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้นะฮะ ไม่ต้องไปจับมันแล้ว ปล่อยให้มันตั้งด้วยตัวเองไป แบบนี้เลย Very good เพื่อน อยู่ได้ด้วยตัวเองนะเพื่อน ดีใช้ได้ หรือถ้าเกิดเราอยากจะได้เป็น original monopod ไม่อยากมานั่งแบบกดอันนี้แล้วก็ควงไปควงมาอะไรอย่างนี้สมมติไม่ชอบแบบนี้อ่ะไม่มั่นใจอยากได้ monopod แท้ๆ ก็พับขา ปึ๊บแล้วใช้ความเป็น monopod ของไอ้ตัวจุกยางตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อยก็จะเป็น monopod original ที่เมื่อไหร่คุณอยากจะตั้งกล้องอยู่เฉยๆคุณก็เอาตีน กระดึกมันเข้าไป แบบนี้นะครับก็ใช้ตั้งได้ เราประกอบร่างกลับไปพอสมควรแล้วนะ ถ้าเราจะใช้มันกับงานวิดีโอ เพื่อให้เราสามารถที่จะ pan tilt อะไรแบบนี้ได้นะครับ เราก็ต้องติดตัวหัววิดีโอตัวนี้เข้าไปนะฮะขันกล้องออกมา คุณสังเกตนะครับว่าการมานั่งขันกล้องอะไรแบบนี้มันเสียเวลาเหมือนกันนะ ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวตอน adapt ใช้เนี่ยมันจะมีตัว Quick Release Ulanzi UKA เข้ามาช่วย อันนี้เอาแค่ตัวมันก่อน มาดูหัววิดีโอก่อน หัววิดีโอเนี่ยมันจะมี plate วิดีโออยู่เราก็ปลด plate ตัวนี้ออกมามันจะมี safety กด safety แล้วถึงจะดึงออก ดึงจากด้านหลังนะฮะ วิธีสังเกตก็คืออันนี้มีลูกศรชี้ไปทางนี้ และตัว plate วิดีโอก็มีลูกศรชี้ไปทางนี้เหมือนกัน วิธีก็คือให้ลูกศรเนี่ยมันชี้แบบเดียวกันไปทิศทางเดียวกัน แบบนี้มันจะเข้าไปได้เลยเป็น Quick Release แต่ว่ามันจะ safety ไม่หลุด เวลาจะเอาออกคือต้องกดแล้วก็ถอยลูกศรออก อันนี้คือเรื่องของตัว plate วิดีโอตัวนี้ plate ตัวนี้ขันเข้ากับกล้อง ใครมีเหรียญก็ใช้เหรียญนะ แต่ว่าส่วนตัวผมอะสำหรับการขันให้แน่นๆนะประแจหกเหลี่ยมคือดีที่สุด ประแจหกเหลี่ยมตัวนี้ก็สามารถหาได้จากชุดของ Ulanzi UKA นะขันเข้า อันนี้คือ the best และของความแน่นพกติดตัวไว้นะครับ ใครไม่มีกระเป๋าก็ซื้อกระเป๋าที่ผมได้นะ มันคือตัวนี้ครับ Hub Zip Pocket เวลาเก็บอุปกรณ์ผมอะผมก็จะเปิดออกมาแบบนี้ ข้างในเนี่ยก็จะเก็บพวกอุปกรณ์แบบ plate แล้วก็ตัวขัน floor cam นะครับอยู่ตรงช่องแม่เหล็กตรงนี้ ตรงนี้ผมก็จะเก็บพวกแบบ Quick Release ทั้งตัวรับและตัว plate นะเผื่อต้องใช้หลาย ๆ รุ่นเลย แล้วเวลาผมเก็บไอตัวประแจหกเหลี่ยมตัวนี้ผมก็เก็บไว้ตรงกลางเป็นช่องแม่เหล็กแบบนี้ใส่เข้าไปเลย แล้วมันจะติดแม่เหล็กเข้าไปปุ๊บไม่หลุดครับเวลาใช้งานก็อยู่ตรงนี้เลยนี่แหละกระเป๋าเก็บอุปกรณ์เล็ก ๆ ที่ผมชอบ รูดปุ๊บเรียบร้อยสุดๆ เป็นกระเป๋าเพาสามารถติดกับ Hub System ของ Alpaca ได้แบบนี้คล้อง carabiner ใช่ไหมสมมติว่าคุณจะคล้องตรงนี้ห้อยเอาไว้เป็นอุปกรณ์ที่คุณต้องหยิบบ่อยๆ คุณก็ติดแม่เหล็กเข้าไปตรงนี้ได้ ปุ๊บอันนี้มันก็จะห้อยอยู่อย่างเงี้ยเป็นกระเป๋าอุปกรณ์เล็กๆอ่ะพอจะหยิบใช้หยิบออกมา อันนี้คือ Hub Zip Pocket บวกกับตัว Hub Carabiner ของ Alpaca นะครับชอบมาก อันนี้ใช้อยู่สะดวก ตัวกล้องผมก็ติด plate เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วผมก็เอาตัวหัววิดีโอเนี่ยขันเข้าไป ตัวนี้มันจะเป็นตัวรับเกลียว3ส่วน8นิ้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวเกลียวตัวนี้มันจะเป็นเกลียว1ส่วน4นิ้ว กับตัวเกลียวใหญ่3ส่วน8นิ้ว support ทั้ง2เกลียว ขันเข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อย ปรับทิศทางเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ติดกล้องเข้าไปสไลด์เข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนล็อก plate ตรงนี้ปุ๊บถ้าเกิดมันติดกล้องนะฮะไปไม่ได้ใช่ไหมดึงขึ้นมาให้ฟรีแบบนี้แล้วก็หมุนแบบแน่น แล้วเราก็สามารถจะปล่อยให้กล้องมัน stand alone แบบนี้ได้ เรามาดูกันว่าหัววิดีโอทำอะไรได้บ้าง ตัวแรกนะฮะคือตัวล็อกแกนทิวคุณปลดล็อกแบบนี้ คุณก็จะสามารถทิวขึ้นทิวลงทิวขึ้นทิวลง ซึ่งมันจะมีความหนืด สมมติว่าคุณเนี่ยกดลงแบบนี้ใช่ไหมแล้วคุณปล่อยมันก็จะเด้งกลับมาที่เดิมนะฮะแต่ถ้าคุณอยากให้มันอยู่อย่างนี้คุณก็ต้องบิดล็อกมันก็ถึงจะอยู่แบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณปลดล็อกปุ๊บมันก็จะพยายามกลับมาอยู่ตรงกลาง มันจะมีความหนืดประมาณหนึ่งนั่นทำให้เวลาที่คุณใช้งานจริง คุณไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเกิดคุณปล่อยกล้องอยู่เฉยๆว่ามันจะหักลงเปล่า มันไม่หักครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย เพราะงั้นเวลาใช้งานจริงที่คุณต้องทิ้วขึ้นทิ้วลง แล้วคุณอยากจะปล่อยให้มันตั้งอยู่กับที่ คุณก็ปลดล็อกแบบนี้แช่ไว้เลยได้นะฮะ ไม่ต้องมาคอยบิดล็อกก็อย่างนี้เสร็จใช่ไหมพอคุณจะไปทำอย่างอื่นคุณปล่อยไปเลย มันก็จะกลับเข้าที่ของมัน หรือคุณจะถ่ายแบบตรงๆแบบนี้ คุณก็ปล่อยแบบนี้ ไม่ต้องล็อก ปล่อยมันให้แบบฟรีๆแบบนี้เลย อันที่2แกน pan ปลดล็อก ปุ๊บให้ pan นุ่มๆ แล้วคุณก็ pan อย่างนี้นุ่มๆ ในการใช้งานจริง ผมปลดล็อกทั้งแกน pan แกน tilt ครับ แล้วปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ได้เลย มันไม่มีปัญหาครับ pan นุ่มๆ ช้าๆ แบบนี้ ทีนี้วิดีโอเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับก้านแบบนี้ใช่ไหมฮะ ตัวก้านเนี่ยเราสามารถที่จะพับเก็บได้ด้วยการปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็พับเก็บแบบนี้เพื่อไม่ให้มันเกะกะนะครับ แล้วก็แบบนี้ อันนี้มันก็ไม่มาเกะกะเราแล้ว หรือก้านนี้เวลาที่คุณใช้ คุณก็ยกมันมาให้อยู่องศาประมาณนี้กำลังสะดวกในการใช้งาน คุณสามารถจะยืดมันได้ด้วยการปลดล็อกนี้แล้วดึงแล้วก็ล็อกมันได้ยาวแบบนี้เลย ถ่ายได้แบบไม่ต้องอยู่ใกล้กล้องมากอะเผื่อคุณสายตายาวไง คุณก็แบบถ่ายแบบจอจอ อ๋อ very good very good สวยสวยถ้าใครไม่ถึงขนาดนั้นก็ไอ้ตรงนี้ก็หดไป หรือจะใช้ใน purpose อื่นก็แล้วแต่นะฮะ แต่ส่วนตัวผมหดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้งานแบบนี้ปึ๊บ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 ถ้าไม่ใช้ก็เอาก้านเก็บเข้าไปแบบนี้ มันก็จะเข้าแบบนี้พอดีไม่เกะกะ และที่ตัวหัววิดีโอเนี่ยยังมีจุด rig อีก 2 จุด จุดแรกก็คือตรงนี้ก็เป็นจุดที่ rig Magic Arm ได้นะครับเผื่อจะ rig ไมค์ rig ไฟอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ และอีกจุดหนึ่งตรงนี้มันก็คือตัวที่ adapt มา rig ก็ได้ หรือว่าจะย้ายตัวก้านวิดีโอสำหรับคนที่เป็นคนถนัดซ้ายถ่ายวิดีโอ คุณขันตัวนี้ออกมาแบบนี้ แล้วคุณก็ขันไอ้ก้านเนี่ยกลับเข้าไป กรณีว่าคุณเป็นคนถนัดซ้ายถ่ายวิดีโอ แค่นี้ครับคุณก็ถนัดซ้ายถ่ายวิดีโอได้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าคุณย้ายก้านมาได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณไม่ใช้ก้านนี้เลย คุณจะถอดเก็บไปที่บ้านก็ได้ ถอดได้ไม่มีปัญหา แต่ส่วนตัวผมถนัดขวาถ่ายวิดีโอ ผมก็จะขันมันกลับไปทางขวาเหมือนเดิมแบบนี้ ซึ่งการที่ผมติดตั้งให้คุณดูทั้งหมดเนี่ย มันเป็นการทำงานร่วมกับขาหลักของมันที่เป็นขาคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้นะฮะ แต่คุณรู้ไหม ต่อให้ไม่มีไอ้ตัวขาหลักคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้ มันก็ยังสามารถทำงานได้ ผมจะแกะตัวขาตัวนี้ออก แล้วผมจะแกะคอตัวนี้ออก เหลือเป็นแบบนี้ และผมจะใช้มันติดเข้าไปบนตัวขา tripod แบบตรงๆแบบนี้ เอาหัวกับขาติดกันไม่มีตัว แบบนี้เลยครับ หัวกับขาติดกันได้ครับ แล้วคุณยังสามารถกดตรงนี้ได้อีก แหงนไปแหงนมาอย่างนี้ได้ด้วย สมมติว่าคุณนั่งบนโต๊ะอย่างนี้ มันก็ดูเป็นประโยชน์ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณจะก้มไปก้มมา ไอ้ก้มไปก้มมาเนี่ยมันดีเวลาที่คุณใช้สอดคล้องกับตัวหัววิดีโอเนี่ยครับ สมมติว่าคุณจะ close up เข้าไปนิดนึงใช่ไหมฮะ คุณดันเข้าไปอย่างนี้ กล้องไม่เสีย position นะ เห็นไหมเนี่ยมันพอดันได้นิดนึง แต่ถ้าเกิดมีก้านมันก็ไปได้เยอะกว่า แต่ให้ดูก่อนว่ามันเป็น mechanic แบบนี้นะฮะ บางคนก็ใช้มันกับการถ่ายเตี้ย ก็คือเอาไปตั้งบนพื้นแบบนี้ แล้วก็ก้มลงอะไรเงี้ยถ่ายมาคง macro ก็ได้นะครับ ก้มได้เงยได้ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันเกะกะไปพี่ อยากได้เป็นขาตั้ง vlog ได้ไหม มันทำได้นะครับ คุณเอาหัววิดีโอออกไปก่อนแบบนี้ขันหัววิดีโอออกไปเลย ไม่ใช้ แล้วก็ถอดกล้องออกมาปุ๊บไม่ใช้หัววิดีโอแล้ว แล้วก็ขัน plate ออกไป ไม่ใช้แล้ว plate วิดีโอ คุณสามารถจะขันกล้องเข้ากับตัวหัวรับตัวนี้ได้นะฮะแบบนี้ คุณก็จะได้กล้องตั้งโต๊ะเตี้ยๆ ถามว่ามีประโยชน์ยังไง เวลาถ่าย vlog หรือนั่งไลฟ์คุณจะได้ขาตั้งที่มั่นคงสุดๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกคุณตรงนี้ มันคือตัวปรับหนืดนะครับ เวลาที่เรากดตัวนี้ลงมา แล้วมันลื่นอย่างเงี้ย ถ้ามันลื่นเกินไปเนี่ย คุณสามารถจะ ปรับให้มันหนืดขึ้นได้นะ บางทีกล้องคุณหนักไงลื่นไปไม่ดีปรับได้หนืดขนาดขยับไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมชอบคือตัวปรับหนืดมันไม่ยุ่งยากครับ มันแค่แบบปึ๊ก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 แค่นี้เอง คุณสามารถจะก้มแบบนี้ได้ แล้วคุณเอาตัวปรับหนืดเนี่ยล็อกแบบนี้ได้เลยนะนี่มันก็หนืดนะ สมมติว่าคุณแหงนหน้ากล้องขึ้นใช่ไหมเอาแบบเนี้ยคุณปรับหนืดล็อกเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะถ้าคุณอยากจะได้มุมแบบเนี้ยคุณใช้ตัวปรับหนืดล็อกแบบนี้ได้ มัน adapt ได้ขนาดเนี้ยมันกลายเป็นตัวล็อกไปเลยอ่ะเนี่ยเอาก้มเนี่ยโอเคอยู่นะ แต่ถ้าคุณอยากให้มันตรง 90 องศา คุณก็เอามันกลับมาแบบเดิม ทีนี้ผม adapt ขาแบบนี้ให้มันเป็นขาตั้งที่วางบนโต๊ะถ่าย vlog หรือใช้ไลฟ์เนี่ยด้วยวิธีแบบนี้ครับ แต่กางแบบนี้มันกินพื้นที่บนโต๊ะมากเกินไป และผมต้องการความสูงที่มากขึ้นด้วย ผมก็เลยปรับขาเป็น step ที่ 2 แบบนี้ ประหยัดเนื้อที่ลงและสูงขึ้น มันจะได้องศารับภาพพอดีกับหน้าผมครับ มั่นคงสุดๆ และถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยพี่มันต่ำไปอยากให้มันแหงนขึ้นนิดนึงก็อีนี่ไงตัวปรับหนืดไงกดตรงนี้หนึ่งทีแหงนขึ้น ขยับตัวปรับหนืดมาล็อกแหงนแล้วโคตรแจ่มอะปรับหนืดกับ ล็อก 90 องศาแบบนี้แต่มันไม่เท่านั้นในการ adapt ใช้ผมไปสุดมากกว่านี้ คือผมอยากให้กล้องมันสูงขึ้นกว่านี้ แต่ว่าตั้งตรงๆ 90 องศาไม่อยากแหงนผมขยับแบบนี้ อันนี้คือเกินกว่าสเปคนะ แต่เป็นการใช้งานจริงของผมนะ ผมปรับขาให้มันมีความสูงประมาณนี้ เกินกว่าสเปคนะ แต่ผมรู้ว่ากล้องผมอยู่ได้ค่อนข้างมั่นคงและไม่มีใครไปเตะมัน ผมตั้งแบบนี้แล้วใช้ในการไลฟ์ความสูงมันจะพอดีหน้าผมเลยครับดูความสูงของกล้องกับหน้าผมนะ มันจะพอดีกันเลยครับแล้วมันจะได้องศาภาพที่กำลังสวยเลย ผมใช้ adapt แบบนี้ นี่คือประหยัดที่ด้วย ต้องมีพื้นที่ให้เหลือวางแก้วกาแฟ วางจานอาหารขนมเค้กเคิร์กโน้ตบุ๊กด้วย แบบนี้มันประหยัดที่ได้มากขึ้น แล้วก็มั่นคงด้วยเพราะขามันแข็งแรงมาก แค่นี้ก็เหลือๆสำหรับกล้องอย่าง Alpha 7C Mark II ติดเลนส์ FE 16 f 1.8G แล้ว แต่ว่าความสะดวกของชีวิตผมมันจะไม่เท่านั้น ผมจะเติมสิ่งนี้เข้าไป ตัว plate Quick Release Ulanzi Uka มาช้อปปิ้งได้นะ ตัว plate เนี่ยโคตรดี ผมซื้อไว้เยอะมาก เดี๋ยวไว้วันหลังเอามาโชว์ดีกว่าผมมีกี่อัน เพราะว่าผมขี้เกียจไลฟ์เสร็จแล้วมานั่งหมุนออกงี้ มันไม่สะดวกเอาซะเลยครับ ผมเลยใช้วิธีการติด Ulanzi Uka เข้าไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ขัน plate Ulanzi Uka เข้าไปที่ตูดกล้องแน่นๆเลย เวลาผมจะใช้งานนะ ผมก็วางเข้าไปแบบนี้ เอาท้ายลงแล้วกดหน้า และเวลาผมจะเก็บกล้อง ผมกดปลดล็อก แล้วผมก็ยกกล้องขึ้นแบบนี้ Quick Release สุดๆ มันก็จะเข้าไปติดอยู่กับหลายๆส่วนของผม เช่น ที่ตัว plate ของตัวหัววิดีโอนะฮะ ผมก็จะติด Ulanzi Uka เข้าไป แบบนี้ครับ ขันเข้าไปอย่างนี้ครับ มันก็จะติดออกมาเป็นแบบนี้ แล้วผมก็เอาไปใส่ไว้กับหัววิดีโอแบบนี้ แล้วก็ล็อกเลย ล็อกยาวๆ ผมก็ถอดตัว plate Ulanzi Uka ตัวนี้ออก แล้วผมก็ขันเข้าไปแบบนี้ แล้วทีนี้เวลาที่ผมจะใช้งานมันนะฮะ ผมก็ วางเข้าไปปึ๊บปึ๊บก้มเงยแล้วความสูงตอนนี้คือถือว่าสูงใช้ได้อยู่แล้วนะฮะ บางทีอาจจะสูงไปด้วยซ้ำสำหรับการตั้งบนโต๊ะ แต่มันก็ใช้งานประมาณนี้ก็ถือว่าง่ายสำหรับการเป็น Quick Release แบบนี้เนี่ยครับผมก็ adapt ใช้ YC Onion PINETA แบบเยอะมากๆเลยกับงานของผมนะครับ นี่ยังไม่ได้ให้ไปดูงานจริงนะ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบแบบนี้ติดเข้าไปแล้วก็วางแบบนี้มัน easy แล้วถ้าเกิดอยาก pan ให้มันนุ่มๆหน่อยนะ แบบนี้มันลื่นแล้ว pan ไม่นุ่มใช่ไหมผมใช้ล็อกหนืดช่วยได้นะ เอาหนืดประมาณนึง แล้วผมก็แบบอัดพลังเข้าไป แล้ว pan จะช้านุ่มได้อยู่เหมือนกันนะ อันนี้คือ pan โดยไม่ได้ใช้หัววิดีโอนะ ก็ใช้การล็อกหนืดเข้าช่วยนะกับการประคองเนี่ยมันจะมีความล็อกหนืดไอ้ความล็อกหนืดเนี่ยมันช่วยให้เรา pan ได้นุ่มขึ้นเหมือนกันนะ คุณกดน้ำหนักลงไปแบบนี้ก็ใช้ได้ทำอะไรได้เยอะนะ เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูสเปคกันนะครับ ตัวขา monopod เฉพาะแค่ตัวนี้น้ำหนักมันอยู่ที่ 1.7 กิโล ไม่รวมหัววิดีโอ ไม่รวมขา tripod นะ เอาเฉพาะตัวมันแบบ pure ๆเลยนะ ส่วนตัวหัววิดีโอคุณก็บวกเพิ่มไป ผมไม่แน่ใจสเปค แล้วก็ตัว tripod base ตัวนี้ก็บวกเพิ่มไปนะฮะ
น้ำหนักขาบวกหัววิดีโอ บวกน้ำหนักฐานเหยียบ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 3.35 กิโลครับ
เดี๋ยวเรามาดูความสูงสูงสุดที่มันจะทำได้ดีกว่า อ่ะติดเข้าไปทีละส่วน แล้วเดี๋ยวผมจะวัดจากความสูงของตัวเอง อันนี้เป็นความสูงสูงสุดเลยนะครับ tripod base ผมก็กางให้มันสูงสุดแบบนี้นะ ตัวกล้องก็เสริมความสูงไปด้วย Ulanzi Uka ด้วยนะครับนิดหนึ่ง และนี่คือความสูงสูงสุดที่มันทำได้ ผมสูง 176 เซน และนี่คือความสูงของขาตัวนี้ ความสูงของมันเนี่ย น่าจะสูงเท่าๆกับตัวผมเลยนะ ประมาณ 176 เซน วัดจากตัวหัวกล้องนะ อันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วนะ แล้วก็เป็นความสูงของตัว plate Ulanzi Uka แล้วก็ความสูงของตัวกล้องด้วย สูงกว่าผมนิดนึงอ่ะ โคตรสูงเลยนะ แล้วมันยังตั้งได้ด้วยตัวมันเองที่สูงสูงสุดของมันแล้วทั้งหมดนี้คือวิธีการ adapt ใช้ Monopod YC Onion PINETA Pro เดี๋ยวคุณไปดูการใช้งานจริงของผมที่ adapt ใช้ในงานต่างๆกัน และการ adapt ใช้อย่างหนึ่งนะครับ คือผมใช้ตัว YC Onion เนี่ยเป็นขาตั้ง gimbal ครับ ผมก็เปิดมาแบบนี้แล้วก็กางให้มั่นคงที่สุดแบบนี้นะปึ๊บ เอาความสูงประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ plate ตัวนี้ครับ Ulanzi Uka ขันเข้าไปครับ แล้วผมก็ใช้ตัวนี้ครับ กล้องติดบน DJI RS4 Mini ติดเข้าไปเลย เป็นแบบนี้ปรับความสูงให้พอดีนะฮะ เปิด RS4 Mini ขึ้นมา เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็ใช้ RS4 Mini เพื่อใช้ทำงานคนเดียวได้สบายๆเลย ด้วยการพกขาตั้งตัวนี้ตัวเดียว เพราะว่าขาตั้ง YC Onion สามารถรองรับน้ำหนักได้ เดี๋ยวผมลอง track ดูนะ Record นะฮะ พร้อมเพื่อนโหมด PF นะฮะ ให้เตี้ยลงนิดนึง โอเค ได้องค์ประกอบภาพแบบนี้แล้วนะฮะ เราก็ ให้เขา track ตามเวลาที่เราถ่ายคอนเทนต์คนเดียวได้เลย เห็นไหมครับว่า ขาตัวนี้มันมีความมั่นคงขนาดนี้ได้เลยนะฮะ แต่จากประสบการณ์ที่ผมใช้งานมานะ ถ้าคุณไปเจอสถานที่ที่ลมแรงใช้ไม่ได้นะครับ เช่นคุณไปตรงหุบเขา อย่างนี้ใช้ไม่ได้ หรือว่าคุณอยู่ตรงที่ที่มันเอียงเอียง slope slope ใช้ไม่ได้เหมือนกันครับ เช่นพื้นที่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้มันจะมีความเอียงซึ่งมีความเสี่ยง ผมมองว่าใช้ไม่ได้ครับความเสี่ยงสูงไป คุณทำได้อย่างมากก็คือเอาขาฝั่งนี้มากันเอาไว้ แต่ถามว่าความเสี่ยงสูงไหมผมมองว่าเสี่ยงสูงอยู่ดี มันจะใช้ได้เฉพาะพื้นที่ที่เป็นแนวราบแบบเรียบๆตรงๆ แบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีลมแรงๆ และนอกจากการใช้งานกับ DJI RS4 Mini แบบนี้นะครับมันก็สามารถรองรับไฟที่น้ำหนักไม่มากได้ เช่นตัวนี้ Amaran Pano 60C มันเป็นไฟ LED ที่น้ำหนักไม่มากอยู่แล้ว แต่พอคุณไปใช้นอกสถานที่น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นด้วยการที่คุณอาจจะมีแบตเสริมตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นแบตที่สามารถใช้กับ Amaran Pano 60C ได้ ตัวแบตเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมาก เวลาใช้งานก็ขัน Pano เข้าไปใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ขันตัวแบตเข้าไปแบบนี้ แล้วคุณก็เสียบตัว USB-C จาก power bank มาเข้าที่ตัว Pano ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็เปิด Pano ขึ้นมา Pano เนี่ยมันเป็นไฟที่โคตรแรงเลยนะครับ ถ้าเปิดเต็มร้อยนี่สู้แสงแดดได้พอสมควรเลยนะ เดี๋ยวผมจะขอเปิดเต็มร้อยนะ เปิดเต็มร้อยมันได้อย่างนี้เลยฮะ โอ้โห พลังเป็นไงบ้างนิด
มันฉ่ำขึ้น
หน้ามันจะฉ่ำขึ้นเลยครับ แล้วตัว YC Onion เนี่ยความประเสริฐก็คือมันสูงได้ขนาดนี้ครับ สูงกว่าที่คุณต้องการได้อีก ถ้าคุณติดกับหัวที่เป็นหัวบอลด้วยนะ แล้วยิงกดลงเนี่ยคุณจะได้องศาประมาณ 45 องศา เพราะว่า Pano เนี่ยเขาจะให้มาพร้อมตัวที่มันสามารถจะทิ้วลงอย่างนี้ได้ มันก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก มันจะได้องศาที่แบบสูงมากๆ แล้วก็เป็นไฟที่ไม่เกะกะการถ่ายอะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราถ่ายมาที่ตัวแบบเข้าใกล้ประมาณนี้นะฮะ การที่เราใช้ขาที่เป็น monopod เนี่ยมันจะไม่เป็น tripod ที่มาเกะกะเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหแล้วถ่ายขาเข้ามาเงี้ยมันน่ารำคาญมากครับ แต่แบบนี้ไม่มีปัญหาครับ สามารถใช้ได้เลย แล้วคุณก็ปรับความสูงของไฟได้ สมมติว่าอยู่ๆนางแบบแบบอยากนั่งนี่พี่หนูขอนั่งถ่าย คุณก็แค่แบบกด ง่ายๆเลยครับ ในการใช้งานเนี่ยถือว่า flexible มาก ปุ๊บแบบนี้เอาไปวางอยู่ตรงนี้ครับปั๊บ ปรับความสูงเรียบร้อยถ่ายงานเปลี่ยนที่ ปุ๊บ อยู่นี้ครับประมาณนี้ อันนี้คือ YC Onion ใช้เป็นขาไฟสำหรับไฟขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางอย่าง Amaran Pano 64 ที่ติดแบตเตอรี่ PD ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ YC Onion Monopod ตัวนี้นะฮะกับการถ่ายงานในสตูดิโอผมใช้วิธีแบบนี้ ดันไปข้างหน้าแล้วก็ทิ้วกล้องขึ้นกล้องจะรักษาระดับได้ แล้วเราจะเข้าได้ถึงขนาดนี้เลย ส่วนถ้าผมจะถอยออก ผมก็จะถอยก้านออกแล้วก็ทิ้วลง กล้องมันก็จะไม่ได้รู้สึกแบบก้มนะ และเมื่อไหร่ที่ผมต้องการจะหยิบกล้องออกมาจากขา monopod เพื่อจะเข้าไปในมุมที่มันเข้าได้ยากเช่นถ่ายกดลง ผมก็จะหยิบออกมาเลย แล้วก็ตั้งขา monopod เอาไว้แบบนี้มันก็ไม่ล้มครับ แล้วผมก็ล่อนกล้องเลย ถ่ายกดลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างรวดเร็ว พอจะกลับมาใช้ความเป็น Quick Release ของ Ulanzi Uka ติดเข้าไปแบบนี้ จะตั้งไว้แบบนี้ก็ได้ เกิดผมต้องไปช่วยพี่ก้าวหยิบนู่นหยิบนี่ ผมตั้งกล้องกับขาไว้แบบนี้ได้เลย กล้องไม่ต้องวางไว้ตรงนู้นตรงนี้ สะดวกมาก ตอนนี้ผม set up ด้วยการปลดล็อกแกนทิวแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อกแกน pan พร้อม pan เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ปรับความสูงให้พอดีกับความสูงพี่ก้าว มันเป็นการบีบทีเดียวอะปุ๊บปล่อยปุ๊บ อย่างงี้ เดี๋ยวเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้เยอะ Record and Action
นี่คือคลิปรีวิวกระเป๋าอัลปาก้า
เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานมันนะครับ เราก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้ได้ ไม่ต้องประคองไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถือว่าเป็นความสะดวกมากในการทำงานในสตูดิโอเล็ก ๆ แบบนี้ และเดี๋ยวถ้าเกิดผมอยากจะเอากล้องเข้าไปใกล้ ผมก็ใช้วิธีปลดล็อกแบบนี้ด้วยเท้า เหยียบปุ๊บหนึ่งที คราวนี้มันจะเอียงอย่างนี้ได้ ผมก็ใช้วิธีแบบนี้ปุ๊บ มันจะเข้ามาแบบนี้เลย แล้วก็ถอย มันถอยได้ถึงขนาดนี้ เนี่ยครับ เอาจริงๆนะ มันถือว่าเข้าได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วพอเสร็จแล้วผมอยากให้มันกลับมาล็อกเหมือนเดิม ผมก็เหยียบหนึ่งทีปุ๊บ ต่อให้มันอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยนะ คุณขยับเข้าปุ๊บ มันจะเข้าล็อกแบบนี้เลย สะดวกสุดๆสำหรับคนที่ต้องการใช้ทุกส่วนของร่างกายให้เป็นประโยชน์ในการถ่าย ขาหน้าขาหลังใช้ให้ครบ 3 2 1
เดี๋ยวจะมาสะพายให้ดูเปรียบเทียบไซส์นะ ว่าแบบสะพาย cross body จริงจังเป็นยังไง สำหรับ2 ลิตร ที่ด้านหน้ากระเป๋านะ เขาจะมีช่องใส่ของที่เป็นซิปกันน้ำด้านหน้าตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพูดถึงตรงนี้ก่อน จะพูดถึงอันนี้ก่อน ช่องใส่ของภายนอกนะ ก็จะมีประมาณนี้ ข้างหลังกระเป๋าเขานะ จะมี strap
จังหวะนี้นะฮะผมต้อง close up แล้ว ผมกดตรงนี้เพื่อล็อกขาปุ๊บ แล้วผมก็ปลดล็อกระบบ Quick Release ของ Ulanzi Uka ยกขึ้นมาแบบนี้ หยิบเข้าไปเพื่อ close up พร้อมกับหยิบไฟ Amaran 825C ตัวเก่งของผมนะฮะ พร้อม 3 2 1 ไป
มันจะเป็นระบบล็อก Mag Lock C นะ แล้วก็กดปุ่มใช่ไหม เราก็เลื่อนออก
ตัวนี้นะฮะผมก็ขอกลับเข้าไปสู่ที่ของตัวเองใส่ Quick Release
อ๋อ ลืมบอก แล้วก็สายสะพายตัวนี้นะ มันสามารถปรับได้ตั้งแต่ 80
อันเนี้ยผมจะต้องขยับเข้าไปแล้ว ก็เหมือนเดิม Quick Release ออกมา แบบนี้ พร้อม 3 2 1
ที่ด้านข้างของกระเป๋านะ ก็จะมีฮุก เราจะยกตัวอย่างอย่าง carabiner นะ
ประมาณนี้ครับ การใช้ขาตั้ง YC Onion กับการถ่ายงานในสตูดิโอนะฮะ มันเป็นขาตั้ง monopod ที่เน้นความรวดเร็วในการถ่ายแล้วก็ประโยชน์สูงมาก มันเป็นทั้งขาวิดีโอขา monopod ขา tripod ทุกขาแล้วครับ หรือแม้แต่ไม่ต้องการขาก็หยิบออกมาได้เลยแบบนี้สะดวกมากๆเลยครับ มันรองรับการถ่ายได้เกือบทุกสถานการณ์เลยนะครับ อย่างที่ทำให้ดูไป มันทำให้ภาพที่ได้เนี่ยนิ่งไม่แกว่ง สะดวกตั้งได้ด้วยตัวเอง ใช้วางกล้องชั่วคราว หยิบกล้องออกมามาถ่ายเอากลับมาเก็บ มันเป็นเหมือนผู้ช่วยชั้นดีเลยครับที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องมาวางกล้องบนพื้นไม่ต้องอะไรคือมีที่พักกล้องเป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรแบบนี้นะฮะการเอาขึ้นเอาลงที่รวดเร็ว การเปลี่ยนระบบล็อก เข้าออกที่รวดเร็ว การกลับมาล็อกเหมือนเดิมที่รวดเร็ว การ pan การ tilt ที่รวดเร็วและมั่นคง และตัวทิวไม่จำเป็นต้องล็อก มันก็สามารถจะอยู่ได้หน้าไม่คว่ำทำงานได้ดีมากๆ
หรือการใช้งานเป็น monopod สำหรับการต่อกับเลนส์ super tele ในการถ่ายงาน on stage ขา YC Onion มันก็ work อยู่นะครับ เราสามารถจะตั้งถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ้าใครจะใช้ประคองถ่ายภาพนิ่ง มันก็ support ได้สบายๆเลยครับ
อย่างที่คุณเห็นไปครับ YC Onion PINETA Pro เป็น monopod ที่มีประโยชน์สุดๆ ในการใช้งานของผม มันเอาไป adapt ใช้กับงานได้หลากหลายมากๆ เป็นขาตั้ง monopod ที่คุ้มค่ามากๆ ตั้งแต่ผมใช้ขาตั้ง monopod มาเลย ผมชอบขาตั้งอันนี้มากๆ เขาออกแบบมาดีสุดๆ เลย คิดถึงการใช้งานมากๆครับว่าเฮ้ยคนที่ใช้งานขา monopod เนี่ยต้องการอะไร เขาใส่ทุกอย่างเข้าไปให้ครบเลยครับ ถ้าใครชอบขาตัวนี้สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada TikTok Line Shopping ก็ search ชื่อร้าน I Love to Go ได้ครับ หรือถ้าคุณอยากได้ของราคาพิเศษ ผมอยากให้ลองทักไลน์มาดูก่อนนะฮะเผื่อช่วงนั้นมีโปรโมชั่น ทักแอดมินว่ามีโปรอะไรไหมอยากได้ขาตัวนี้ ถ้ามีโปรแอดมินก็ทำราคาโปรโมชั่นให้คุณได้ด้วย ลองทักมาดูก่อนที่ ไลน์ @ilovetogo นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ